ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้อยู่ที่วานอนนะคะ โอ้โหฟ้าวานอนสวยมาก เมฆก้อนบักใหญ่เลยนะคะ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ตอนนี้มาเร่งทำรั้วนะคะ ใกล้วันที่แปดแล้วนะคะ ยังไม่มี อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เร่งทำนะคะ อันนี้เอาช่างมาจากสกลนครนะคะ เอาช่างสีมาจากสกลนครนะคะ ก็เร่งเร่งในการทำนะคะทำทานะคะ เนี่ยแล้วก็จะมี เนี่ยน้องๆก็เร่งงานกัน น้องๆก็เร่งงานกัน ฟ้าสวยมากนะฟ้าที่วานอน รั้วกับฟ้าสีเดียวกันอ๋อนี่เหล็กดัดมาแล้ว เหล็กดัดมาพอดีเลย อืมเหล็กดัดก็มาแล้ว เหล็กดัดก็มาพอดีเลย ใส่ใส่ได้ลูก ไฟเพิ่งต่อเสร็จ พ่อจะฝั่งนู้น
ไก่ไก่งาม
กำลังสิงามกำลังสิท่านกำลังสิท่านวันจันทร์ <laughs> เร่งเขาเร่งเขา จ่อเขาจ่อเขาแล้ว จ่อเข้าจ่อเข้าแล้ว เนาะลูกเนาะ โอ้ยช่างสีสุดยอด ช่างสีมาจากสกลนคร มาวันเดียวเป็นรูปเป็นร่างเลย ฮะ อะไรนะ เอา บอก ไม่เป็นยังดอกไม่เป็นไรได้ เจ้าของบ้านมาละ เจ้าของบ้านมาแล้ว เลิกงานแล้วปะลูก
เยี่ยม และมาธุระ